เวลา 10:29 น.ครับ ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่37 37ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสุไหงโกลก ตอนนี้ออกจากสุไหงปาดีมาแล้วนะฮะสุไหงปาดีมาแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ ขบวนรถก็กำลังจะนำขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่1ฝั่งตลาดนะฮะ วันนี้ถือว่าทำเวลากันดีมากนะครับและก็พระเอกสุดหล่อของแอดมินนะฮะโอ้โห อย่างสวยเลยนะครับ4515ทำในวันนี้นะฮะ โอ้โห น่าจะคลองใต้แล้วนะครับเพราะว่า4515กลับจาก กันตังขออภัยกันตังแล้วนะฮะเพราะว่าเนื่องจาก มีรถสำรองนะครับ4514ไปแทน4515นะฮะ เพราะปกตินะครับ4515จะไปทำ169นะฮะ เอ้ยขออภัย168นะครับ เนื่องจากตอนนี้มี4514ไปแทนแล้วนะฮะ ขนำครับบนท1049ครับ ในที่สุดก็เปลี่ยนสักทีนะฮะหลังจากที่4504ครองมาเยอะแล้วนะครับนะหลายอาทิตย์มากนะฮะ ในที่สุดได้เห็นพระเอกม้าเหล็กนะครับเอ้ยพระเอกสุดหล่อของแอดมินนะฮะ โอ้โห4515ลูกรักแอดมินลูกรักคันโปรดแอดมินเลยนะฮะ4510ก็เป็นลูกรักคันโปรดนะครับ4505 4509 4501 4517นะฮะเป็นลูกรักคันโปรดแอดมินหมดเลยนะครับ ในที่สุดได้เปลี่ยนสักทีนะฮะหลังจาก 4504 ครองไป เยอะแล้วนะครับนะ37 วันนี้ทำเวลาดีนะครับ ฮิกับฮิหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะฮะ37